ผมเนาะไม่ตัดต่อเลยครับผมเนาะ
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับพี่น้องครับตอนนี้บ่าวเฒ่าอยู่หน้าบ้านพ่อแต้มครับพี่น้อง
เอาครับผมครับผม
พ่อแต้มว่าชุดสรุปบน
นี่ครับ
เนาะครับเนาะ
สรุปบน
ครับมารับชมรับฟังน้ำกันครับ
สรุปบนครับผม
ได้พี่น้องได้สรุปบน
สรุปบนครับผมเอามาดิ <laughs> ขอเป็นไหนครับผมเนาะ
อาพ่อแต้มสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
เอาครับ
สวัสดีครับ
ครับ
รับชมชุดสรุปหวัดดีครับผม
ผมครับสวัสดีรอบสองครับผมเนาะ
ครับ
นี่ครับ สรุปบนอย่างเดียวผมเนาะ นี่ครับผมขอจนใดครับผมเนาะ
โอ้เจ้าของมันได้ลงอยู่ บัดนี้เอา
<laughs> ให้ลงก่อน
ครับ
พ่อแต้มสิเอาสูตรเก่งๆของพ่อแต้มเขามาละยี่สิบกว่างวด
เนี้ย แม่นบ่พ่อแต้ม
ครับ
เลขซุมนี้ถ้าไปหลักร้อยถือว่าผิด งวดนี้มันได้แปดกับเก้า
ครับผม
เอฟ ซี พอได้ติดตามกันเห็นอยู่ดอกเอาไม้เบิ่งทุกทุก
ครับ
ทุกคลิป เดี๋ยว เอฟ ซี เบิ่งก่อนเนาะ
ครับ
บัดนี้สูตรนี้มันหันมันได้สองกับห้ามันอันนี้สี่กับห้ามันส้นห้า
ครับ
ครับ
งวดนี้อันนี้หกกับเก้า
นี่แปดกับเก้า
อันนี้แปดกับเก้า
ชนเก้า
ส้นเก้าตัวเดียว
ครับ
ครับผม
เออแล้วก็ก็มาส้น ส้นหลักสิบหลักสิบกับมาส้นอยู่นี่
หลักสิบเอาหลักสิบบนสามหกเก้า
หลักสิบบนเห็นบ่ สามหกเก้าเก้ามาส้นอยู่นี่อีกเออส้นหลัก
ชนที่เก้า
ครับ
สิบ
ครับผมพ่อแต้ม
เออนี่ที่ไปที่มาของกีเป็นหลักสิบ
อืม ที่ไปที่มา ครับ
งั้นบอกพ่อแต้ม
เออ แมน
คือมันใจแท้
มันใจ
ครับผม
บัดนี้คันเก้ามาสิมีเก้าหยังบันมาเบิ่งในตำราคัมภีร์อันนี้
ครับ
ตำราคัมภีร์ครับผมเนาะ
เก่ง
อ่า
<laughs> ตำราคัมภีร์ครับผม
เออ เดี๋ยว
เอาบาทนี้ครับผม
เอาเอาอย่าเฝ้าเขียนบัญชีเนาะคันเก้ามาเนาะ
ครับ
ครับผมพ่อแต้ม
สิมีเก้าศูนย์
ครับ นี่ครับผมไม่ตัดต่อครับผมเนาะ
อืม
เลี้ยวๆเลยครับผมบ่ตัดต่อเลย
เก้าหนึ่ง
ครับผมพ่อแต้ม
ครับ
สูตรเต็มเลยนะ
ครับผมพ่อแต้ม
ครับ
ชุดเต็มครับผมเนาะ
เก้าสาม
ชุดเต็มบนครับ เก้าหลักสิบบนด้วย
เก้าสี่
ครับ
ชนกันหลายสูตรพอแต้มก็มั่นใจที่เก่าครับพี่น้อง
เก้าห้า
เก้าห้า
เก้าหก
เก้าหก
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด เก้าแปด
เก้าแปด
แปดคู่ครับผมเนาะ
อันนี้ชุดเต็มบ่พ่อแต้ม
บ่มีบ่มีบ่มีแต่เก้าสองกับเก้าสี่เออบ่มีแต่เก้าสองกับเก้าหยัง
ชุดเต็ม อืม นี่ชุดเต็ม
บ่มีเก้าสองกับ
ชุด ชุดเต็มบน
อืม
มีบ่มีเก้าสองกับเก้าเก้าครับผมเนาะ บ่มีสองคู่ครับผม ชุดเต็มบนครับผมเนาะ
วันนี้จะสรุปให้
ครับ
อ่า
อืม
อันนี้คือชุดเต็มได้เด้อ
ชุดเต็ม
ครับผมชุดเต็มครับผม
ครับผม นี่ครับเต็มบนนี่ครับหลักเก่าเก้าหลักสิบ
ชุดเต็มบนสรุปบนบัดนี้
อืม
เอาครับผมบัดนี้ คลิปนี้ ดูกันยาวๆครับผมเนาะไม่ตัดต่อครับผม บนวิ่ง น่าจะเก้าครับผมเนาะเพราะว่าปักหลักสิบเก้า เอาครับผมบัดนี้ วิ่งบนเก้า
บานี้เก้าอย่างที่น่าจะมาด้วยกัน
ครับ
ครับผม เก้าอะไร เอาพอแต้มหาตำราข้าวหนึ่งครับผมเนาะ ครับผม เบิ่งตำราข้าวหนึ่งครับผมเนาะ
คัมภีร์เห็นบ่ครับผม
เพราะว่าคลิปนี้ครับผมไม่ได้เตรียมตัวเลยครับผมเนาะเดี๋ยวเดียวเลยครับผม
ครับ
คัมภีร์เงินล้านครับผมเนาะ
สรุปให้เลยครับท่านผู้ชมพี่น้อง พอแต่มาไม่ต้องรอโค้งสุดท้าย
เก้าสี่ตัด
เก้าสี่ตัดเอาบาทนี้ครับผม
ครับ
ตัดได้ตัวเดียวคอรอนี่สิ
<laughs>
อืมมันนี่
เก้าสี่ตัดครับผมเนาะ
มองหลักหน่วยบัดนี้ เอาหลักหน่วยมาตัดอีก
ครับ อ่าเอาหลักหน่วยมาตัดอีกมาพอแต้ม
ครับผม
แม่น
หลักหลักสิบ
นี่หลักสิบ
หลักหน่วย สี่
หลักหน่วยมันผาดดิ
ครับผม
มันผาดเหมือน นี่หลักสิบหลักสิบตัวนี้ก็ส้นเก่าอีกเห็นบ่
ครับผม
ครับ
ติดหนึ่ง นะเอาได้ละ
ครับผม
เก้าหนึ่งมันได้บ่บ่ได้ได้อยู่เนาะ
เก้าหนึ่งได้อะ
อืมเอา ลงสนิทแล้วเนาะ
ครับพอแต่ สรุปบนครับผมเนาะ ชุดสรุปบนพอแต้มครับผม เก้าหนึ่งครับ เก้าห้าครับ บนตรงๆครับผมเด้อเพราะว่าพ่อแต้ม ปักหลัก สิบเป็นเก้าครับผม เก้าแปด
ตัวรองมันนี่เก้าศูนย์นี่
ครับ
บ่มักน้ำนะ
ครับผม
ลงอยู่บ่ที่หลายตัว
นี่พ่อแต้มขาออกพ่อแต้มเก้าแปดนะบ่มาดอก
ก็แปดคาบ่
ครับผม ผมว่า
แต่ว่าหลักหน่วยมันมันติดแปดดิ
ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งก่อนหลักหน่วย
แล้วพ่อแต้มคือว่าแปดกับเก้าแม่งกันไม่บ่ตัวนั้นชุดอันชุดตัวนั้นมาบ่แปดกับเก้า
นี่ เด้เห็นบ่งวดนั้นมันกันเห็นบ่แปดเก้าเห็นบ่นี่
มาน้ำกันได้เด้แปดเก้า
งวดเดียว
ก็งวดเดียว
นั่นบ่
งวดที่ออกแปดเก้า
แต่มันมันกันยาก
แมนแม่งกันยากครับผม
มันกันยาก
แมนครับ
แต่ว่าในสูตรหลักหน่วยมัน ถ้ามันเดินต่ออย่างนะหลักหน่วยนะ
ครับผม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋องวดที่แล้วบ่เข้าพ่อแต้มบ่
งวดที่แล้วมันไปมันผิดไปหลักสิบ
ไปลักไปลักสิบครับผม
อ่า แต่ว่าหลักสิบมัน งวดนี้มันมันบ่ส้นเด้
ครับผมพ่อแต้ม
นี่เห็นบ่ แปดเก้ากับเขาเห็นบ่
ครับผม
เอาเอาแต่พี่ ศูนย์สาม นี่ศูนย์สาม
ครับผม
ก็มาออกหกเก้า
หกเก้า
ก็มาออกศูนย์หก
ครับผม
ก็มาออกศูนย์หกอีกเห็นบ่
ครับ
ก็มาออกแปดเก้า
ออกแปดเก้า
มันมาพลาดงวดเดียวเนี่ย
ครับผมออกตกออกตกกลับเนาะ
ห้าศูนย์ เออที่ให้ เอฟ ซี ไปห้าศูนย์
ครับผม
มันนี่ถ้าเก้าวันมาอีกมันมีเก้าสี่เก้าห้าเก้าแปด
ครับ
ครับ
ทำนี่ไหม
อืม
เอาพ่อแต้มก็ขาเก้าซี่ออกตอนนั้นบ่นี่
เก้าสี่นี่ มัน
ติดดับ
บ่มานำกัน
ประมาณน้ำกัน
ว่าว่ามันกันเรียกประมาณน้ำกัน
เออเรียกบ่มานำกัน
ครับ
อ๋อครับผม
นี่สาเหตุ
ครับผมเนาะ เอาครับผมบทเตรียมเขียนให้ครับผมมีสามคู่แล้วครับผม คัดมาได้สามคู่แล้วเก้า
เก้ากับศูนย์นี่ก็บ่มานำกันนี่นี่
เก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าแปดครับผม
เอาจังซี่เลย
ครับ
สรุปตัวเดียวรถ เป็นก็เปลี่ยนเพราะเตรียมมากตัวนี้ เดี๋ยว
เก้าหนึ่งเก้าห้า
เก้าห้า
เก้าแปด เก้าห้าผมเนาะ
บนนี่เป็นได้แค่เก้าห้า
ครับ
ครับ
นี่ตัวมากบ่นี่
ก็จะมีเก้าสามอีกตัวหนึ่งขันจะเอาล่องใส่นะแต่บ่บ่มักขันสามมันไปล่างมันสิบ่มาบนหรือสิมาบนข้างล่างก็มายัก
ครับผม ครับผม
มันนี่จับให้เลย โอ้สีแดงอยู่
สามเก้าห้าพอจับสามตัว อ๋อครับผม
โอ้ให้สามตัว
ครับ
ให้สามคู่ด้วยครับผมเนาะ
หลักร้อยพอแต้มมีสามกับแปดเด้
โอ้มันโอ้มันจะเต็มถุงไว้
แมน สามเก้าห้าแปดเก้าห้า
อ๋อสามเก้าห้า
ครับ
งวดเมื่อหันก็ได้สามกับแปดมันว่า
แปดเก้าห้า
แมนงวดงวดที่ผ่านมากก็ได้หลักร้อยพอแต้มก็ให้สามกับแปด
หลักร้อย เออ ก็เข้าแปด
อืมครับผม
เขาแปดแปดศูนย์ห้าครับพี่น้อง
งวดนี้มันได้ตัวเก่า
ครับ
ตัวเก้า
อืม
สามกับแปดครับผมเนาะหลักร้อยครับ
หลักร้อยนี่งวดมางวดที่ผ่านมาเก่งอยู่เนาะ
แมนพอแต้ม
ผมผมว่าเก้าหามาแจ่มให้กระซื้อยากให้ไปก็ได้เพราะว่ามันดังหวนไหมเก้าหาครับผมเนาะ
เพราะมัน มันบ่มันให้ตามมันกระแสเลขนี่มันเฮาสูตรของเฮามันได้จังซี่เนาะ
ครับผมครับ
ครับ
แต่ว่าคัน เอฟ ซี บ่มักก็
จับเอาในชุดเต็ม
จับได้สุดเต็มก็ได้
อืม
อ๋อครับผมนี่ครับผมชุดเต็มบนครับผมเนาะ
เออ แม่น
สรุปบนครับผม
เออ
ชุดเต็มบนมีเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด
ก็ชุดเต็มบน เออ
เก้าแปดครับผมเนาะไม่มีแต่เก้าเก้ากับเก้าสองครับผม
อันนี้คือ คือเราคัดมาตามสูตร
ครับพ่อ
ครับผม
เออ
คัดให้ตามสูตรของพ่อ
แม่นครับ
ครับอืม
แต่ชุดเต็ม อยู่ในนี้เลือกเอา
ครับเลือกเอา
ครับผมพ่อแต้ม
แม่น
อ่าเลือกเอา
ครับ เอาครับผมเนาะ
ครับ
หลักร้อยมันได้สามกับแปดงวดนี้
สามกับแปดครับผม
อ่า
ครับ
แคปหน้าจอครับผมเด้อนี่ครับผมเนาะชุดสรุปบนของพ่อแต้มครับผมนี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมเนาะฝากกดติดตามครับผม
ครับท่านผู้ชมครับชุดสรุปครับพอแต้มมา บ่ต้องรอครับเพราะว่ามือนี้มาหลายช่องครับพี่น้องพอแต้มเพิ่นเลยว่าเอามาและกะ สรุปให้เลย
อดใจบ่อยู่อีกหรอวะ
อดใจบ่อยู่ <laughs> พาดมาพ่อแต้มจัดให้เลยว่าสั่นครับพ่อแต้มมันก็เลยจัดให้เลยครับพี่น้องนะครับเนาะ
คำคู่
อ่า
เป่าจัด
คำนวณกันให้เห็นเห็นให้สดๆให้เบิ่งกันเลยครับ ฟันธงนี่ครับผมวิ่งบนวิ่งเก้าหลักสิบ ครับท่านผู้ชม ชุดเต็มนี่ครับมีแปดคูเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ตัดขัดตัดเด่นไม่แค่สามคูเท่านั้น เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าแปด ฟันเม็ดเดียว
อืมลบบุญก็ได้ มันนำกันยากอยู่
ฟันเม็ดเดียว เก้าห้า ครับผมหลักร้อยพอแต้มสามกับแปดพี่น้องสามตัว สามเก้าห้า แปดเก้าห้า ครับงวดที่ผ่านมาหลักร้อยพอแต้มกับแปดกับสามกับมาแปดศูนย์ห้าครับท่านผู้ชม พาดว่าเก้าแปดไม่มาพาดว่า
แมน
มันออกแล้วบ่มาเอาสั่นพี่น้อง
นี่
ครับพาดถ้าติดศูนย์นี่จะบ่มาเก้าศูนย์นำบ่พาดคือบ่
โอ้มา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 กัดเก้าศูนย์
บ่มานำกันบ่
เก้าหนึ่งงามกว่าเก้า
อืมเก้าหนึ่งงามบ่
งามงาม
อันนี้ชอบส่วนตัวของพาดด้วยพี่น้อง
แมน
เก้าหนึ่งแต่ว่าพอแต้มตามสูตรตามทางเดินพอแต้มมาฟันที่เก้าห้าตรงๆเม็ดเดียว ถ้าพอชอบตามที่พอแต้ม สรุปให้นี่ครับชุดเต็มพี่น้องขอบคุณพอแต้มพี่น้องครับพอกันคลิปหน้ามาพอเนาะ
ดัง ดังทุกงวดเก้าห้า
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ